เออ
พี่โอมบาจี้พี่โอมบาจี้เหรอ
โอม โอม โอม
ทำไมต้องทำอย่างนั้นนะ เขาชอบเขาชอบมันยังไงก็เล่นกับเขาสายพุงอ่ะเขาชอบ ดึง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 
โอม โอม เออ
สะอึกอีกอย่าให้สะอึกนานเดี๋ยวนอนไม่หลับ
โอม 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 โอมเพียง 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 ไอ้เอาผ้าเช็ดแหวะลูกดิ เอาผ้าเช็ดแหวะเดี๋ยวปากขาวเลย
อ่ะ เล่น เล่นยังไงเล่นไปเล่นมาแหวะฮะลูก อ่ะปิดออกมาแล้วปิดออกมา ปิดปิดออกมาแล้วปิดปิด
เนี่ยออกมาแล้ว
นี่ปิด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 
อืมเปิดโอ้โห
โอ้โห มันไม่ติดมากับผ้าเลย
อ่ะ
แม่แม่แม่เช็ดใหม่แม่เช็ดใหม่
ที่ลิ้นนะ
ไม่รอเขาปิดปิดออกมาก่อน
อะไรคืออะไร
เมื่อคืนอ่ะเมื่อคืนร้องทำไม เตี๋ยทำอะไรหนู
อ่า อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ทำตามหรอก
อะไร อะไร
ไข่บาจีเตี๋ยมากกว่าบาจีไหนไหนแม่เช็ดลิ้นก่อน เช็ดเช็ดแหวะแหวะก่อนแล้ว
นี่บ้วนมาเออบ้วนมา
เออ
ข้างปากไหนข้างปาก
ชอบหัน ชอบหันหนีมันก็เปิดข้างปาก จ้า
โอมโอม โอม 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 โอมเพียง โอมเพียง โอมเพียง
มองแต่กล้อง ก็มองแต่กล้องพี่โอม
โอมเพียง
เขาอยากเป็นดารา
โอมเพียง ไปไหนอะหันไปไหนอะ หันไปไหนอะ อ่า โม้ให้เตี่ยฟังอ่ะเออ เออ อะไรอะ อะไรอะ <laughs> อะไรอะ เออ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 
อืม
อะไรอะฮะ
ไหนเช็ดปากไหนเช็ดปากนะ
อะไรอะลูกหึ อะไรอะ ฮะอะไรอะ
อ้า
ห่าวเบาๆ
ทำไมทำหน้าผากย่นใส่แม่อ่ะ
นอนนอน
อืม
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 เอาไหนล็อกอ่ะล็อกอืมอืม โอ้ยยืนนะยืนนะยืนนะ อืมอืม
พี่โอมบอกหนูอยากนอนเตีย
อืม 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 ตุ้ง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 
พี่โอมบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บายก่อน
พี่โอมบ๊ายบายหน่อยครับ
บายครับก่อน บาย ผมบ๊ายบายก่อน เออหันหนีหันหนี